<coughs> วันนี้ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับนกเจ็ดสีนะครับ ก็ มีคนคอมเมนต์มาถามว่า นกเจ็ดสีเลี้ยงยากไหมนะ ถามว่า ยากนะครับ ก็พี่เลี้ยงมา หลายตัวแล้วล่ะ แต่ ก็ อากาศเปลี่ยนนะ ย้ายลงมาจากจันทร์แถวนู้นมันเย็นแล้วลงมานี่มันปรับอากาศไม่ทันก็ตายไปสิบกว่าตัว ไอชุดนี้เพิ่งซื้อมาเลี้ยงนะ ก็ ถามว่ารอดไหม รอด ตอนแรก เอาไว้ในห้อง แต่ทีเนี้ยเรานอนดึกนะ ก็จะมีเสียงเราอะไรอย่างเนี้ย นกก็จะไข่นะ แต่ว่าจะเขี่ย ไข่ทิ้ง จะไม่เอาลูก แล้ว ทีนี้ พี่อยู่บ้านคนเดียวไง อันนี้เป็นห้องห้องกลางบ้านนะ เออมันเราจะอยู่แต่ในห้องไง ก็ไม่ค่อยได้อะไร ก็ทำรังไว้นะ ก็มีสองรังให้เขาเลือกนะ ก็ครั้งที่แล้วเขาทำรังนี้ ก็ไข่ไข่สามฟักสามเลยนะ ก็ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นคอกที่สามแล้วนะ ก็ไข่ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้นะที่ออกมาเนี่ยหน้าส้ม ตัวเมียจะผัดเข้าไปกกนะ ก็ ที่ดูล่าสุดก็ไข่สองมั้ง เออ ก็ง่ายๆนะ ก็อาหารนะคือเราจะใส่น้ำไว้ ใส่น้ำไว้เลย อาหารก็เต็มถ้วยเลย คือเขากินพอแล้วเราคือ ยุ่งเข้า มาดูน้อยที่สุดอะถ้าเกิดอาหารเขาลดอย่างเนี้ย เออเราก็เอาไปเป่าเพิ่มใส่ให้เต็มเลย แล้วก็ นานๆที แต่ถ้าเกิด ลูกเขาฟักแล้วอะเขาจะ แล้วโตยากกว่าซีบ้าหน่อย ออกมาคือเป็นอาทิตย์แล้วยังตัวแดงขนยังไม่ค่อยขึ้นนะ นานนะ นานกว่าซีบ้าหน่อย ก็เขาก็จะกินอาหารเยอะ เราก็คอยมาเช็คอาหาร แล้วเปิดกรงแบบเบาๆ ใส่อาหารเบาๆ อย่าให้เขาตกใจพอ แต่พวกนี้ก็ถือว่าเชื่องนะ คุ้นคน แต่ถ้าเกิดมีลูกแล้วก็สัญชาตญาณนะ ก็ เขาจะ เขี่ยลูกเขาทิ้ง เขาจะฆ่าลูกเขานะ แต่ทีนี้นกมันชินแล้ว แล้วก็สภาพอย่างนี้ก็เงียบไง ก็เอาผ้าปิดตรงช่วงเขาไข่รังนี้ใช่ไหม แล้วก็ปิดช่วงนี้ ถ้าเกิดเขาไข่รังนู้นเราก็กระเถิบผ้าไปหน่อย ไม่ให้ เขาตกใจ ก็เปิดแฟลชไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวนกตกใจ มันจะทำให้ไม่กกไข่นะ จะ เสียไปทันทีนะ ก็ แต่มาอย่างนี้คือนกเขามีความเชื่อไง เขาก็พอเล่นได้นะ ก็ ถ้าเกิดบ้านคน ทั่วไปนะ ถ้าอยู่เป็นครอบครัว ไอ้ห้องกลางบ้านอย่างห้องโถงเนี่ย คือมันเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ ถ้าเกิดเอาไว้ในห้องเหรอ ก็ต้อง ต้องเป็นคนที่นอนเร็วนะ ต้องเป็นคนที่นอนเร็ว นอนเร็วคือมันจะไม่มีเสียงไง แต่พอดีของผมนี่ ดู หนังดูอะไร นอนดึกนอนเกือบเช้าเนี่ย มันก็เป็นเหมือนเสียงรบกวนไง เออ เอาไว้ในบ้านช่วงนี้หน้าหนาวก็ไว้ในบ้าน ถ้าเกิด มีห้องเก็บของใช่ไหม บางบ้านมันมีห้องเก็บของด้วย เอ่อ จัดที่ไว้แล้วไม่ค่อยเข้าไป ถ้าเกิดเข้าไปก็ต้องเดินเบาๆ เดินธรรมดาแหละ แต่ว่าอย่าทำเสียงโครมครามอ่ะ แต่ต้องเอาผ้าปิดด้วย แล้วนก จะไข่ดี ไม่ก็ซื้อรังไม้อ่ะ ที่มันเปิดปิดได้ที่เขาทำสำเร็จอ่ะ อย่างนั้นอ่ะดี นกมันเขี่ยไข่ออกไม่ได้ไง แต่ว่าถ้า เกิดตกใจมันก็ไม่กกไง ถามว่าเลี้ยงยากไหม ถ้าเกิด เราเข้าใจนะ ถ้าเกิดเราเข้าใจก็ไม่มีคำว่ายากอะ อย่าง จะเพาะลูกแต่เราไม่เข้าใจเราเข้าใจแบบพื้นฐานไงบอกว่า แค่อะไร เตรียมหญ้าเศษหญ้าไว้ให้เขาขึ้นไปทำรังใช่ เตรียมรังเขาเอาเศษหญ้าขึ้นไป แต่ทีนี้พอเราเลี้ยงทำไมเขาเขี่ยไข่ทิ้งทำไมไข่ไม่ฟักเป็นตัว ทำไมไม่ยอมกกไข่ เพราะ เพราะเรายังไม่เข้าใจหมดไงแต่พอเรามาเข้าใจแล้วอะ พอเราเอาแยกลูกเขาไปใช่ไหม รอสักพักหนึ่ง จะไม่เหมือนพวกซีบ้าซีบ้านี่แยกลูกปุ๊บไข่ใหม่ทันที แต่พวกนี้จะรอเป็น อาทิตย์ สองอาทิตย์เขาถึงจะเข้าไปไข่ใหม่เขาถึงจะ คาบหญ้าขึ้นไปทำรังใหม่นะ ก็ โอเคครับ ก็บอก ความรู้คร่าวๆครับ ผมก็ คอยสังเกตคอย แต่ทีนี้เราอยู่คนเดียวไง มันก็สบายหน่อย เราไม่ค่อยเสียงดังไม่อะไร อาหารอย่างเนี้ย เห็นไหม ที่จริงให้เต็มอย่างเนี้ย ถ้าเกิด อันนี้ตัวเมียงกุกอยู่ ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนนะ พอน้ำลดมากๆอย่างเนี้ย เราก็เปลี่ยน แต่คือ ไม่ได้เปลี่ยนบ่อย อาทิตย์สองอาทิตย์ทีนะ เพราะเราไม่อยากกวนเขามาก โอเคครับ ขอ ก็มาบอกเป็นความรู้นะครับ เป็น แนวทางนะ เนี่ย อย่างบ้านผมอยู่คนเดียวเนี่ย ที่จริงเอาไปไว้ตรงซอกนู้นน่ะ ตรงหน้าตู้เย็นน่ะ มันก็โอนะ เอาไปไว้เอาอะไรปิดไว้ นานๆไปดูอะ แต่ว่า เราอยู่คนเดียวไง ไม่มีคน ไม่ได้ให้ใครมาบ้านไง แต่ถ้าเกิดปีใหม่มีคนมาบ้านอะไรแบบนี้ก็ ต้องยอมเสีย นกไข่ชุดนี้ เพราะว่าเสียงมันดังไง แต่ดูแล้วไม่น่ามีมาละ ก็คงจะได้คอกที่สามนะ ก็เรามาลุ้นสีว่าจะเป็นสีอะไรกันนะครับ โอเคครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ เป็น มาบอกเคล็ดลับง่ายๆครับ ก็คือการอยากการเลี้ยงเลี้ยงดูเลี้ยงเล่นเลี้ยงไม่เพาะก็เลี้ยง เห็นตัวโชว์ตัวเล่นด้วยอะไรจับได้นะ แต่ถ้าเกิดจะเพาะเอาลูก บอกเลยว่าต้องเลี้ยงเงียบๆเลี้ยงนอกบ้านไม่ได้นะ เสียงหมาเสียงอะไร คนเดินผ่านอะไรเนี่ยเขาทิ้งไม่ได้ลูกเขาหรอก ก็ต้องแบบ เอ่อเลี้ยงหลังบ้าน คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เอาผ้าคลุมเงียบที่สุดอะ ยิ่งเงียบยิ่งดีนกเขาจะ ไข่สามฟักสามนะ ไข่กี่ฟองก็มีเชื้อหมดนะ ที่เพาะมา เออแต่เดี๋ยวเราเรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้ ไข่กี่ใบได้ลูกฟักมากี่ตัวนะ เรามารอลุ้นกัน โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใคร มีข้อสงสัยอะไรหรืออยากคอมเมนต์อ่ะ เอ้ยหรือว่าอยากจะ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็ ตอนนี้วันนี้ก็เพิ่งไป รับสมาชิกใหม่มาเพิ่มนะ เป็น บูชินนามอนนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ